สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณแม่วันนี้ก็เป็นการรักษาครั้งสุดท้ายของเราแล้วเนาะโอเคเริ่มแรกมาเนี่ยอาการเข่าคุณแม่เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เจ็บปวดมากเลยค่ะ เดิน ไม่ไหว เดินได้แต่ก็เจ็บ เจ็บมาก
เจ็บเจ็บมากจนแบบใช้ชีวิตประจำวัน
ใช่ใช่ทรมาน
ไม่ได้ทรมานเลย
ร้องไห้เลยอ่ะ
อืมโอเค
อ่าร้องไห้เลย
แล้วก็แล้วยังไงคิดยังไงถึงตัดสินใจมารักษาที่เราเอ่ย
ก็เห็นมันเป็นการรักษาแบบใหม่อะเนาะที่แม่ไม่เคยทำอ่ะแม่ก็เลย
ครับ
มาลองดูทีนี้พอทำแล้วมันดีขึ้น
ครับ
ค่ะดีขึ้นใช้ชีวิตปกติได้
อืม
เดินอะไรต่ออะไรคล่อง
คล่องเลยอาการปวดก็คือลดลงไปเยอะไหมครับ
ค่ะ ลดลงไปประมาณ80%ค่ะ
อืมดีขึ้นเยอะเลยนะครับใช้ชีวิตประจำวันได้โดยไม่มีปัญหาอะไรมากมายเนาะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะไปตลาดไปไหนไปได้หมดค่ะ
อืมโอเคครับโอเค
ค่ะ
แล้วคุณแม่ อยากฝากอะไรถึงคนอื่นบ้างไหมครับ
ก็อยากฝากถึงคนที่เจ็บปวดทรมานเหมือนแม่เนาะ ก็ให้มารักษาที่นี่ดูแล้วมันจะหายไปความเจ็บปวดที่มันเป็นอยู่อะ จะหายไปเยอะเลยค่ะจะใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ครับ
ค่ะ
ได้ขอบคุณคุณแม่มากมากเลยนะครับ
ค่ะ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 